ผนังยุคใหม่ต้องสวย ทนทาน และคุ้มค่าในการใช้งานนะคะ และที่สำคัญนะคะ ต้องสะดวกต่อการใช้งาน แล้วก็สามารถซ่อนสายไฟได้เนียนกริบ และต้องง่ายต่อการถอดมาซ่อมบำรุงค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรายังสามารถเปลี่ยนสีได้ตามใจ แล้วก็สามารถย้ายไปติดตั้งที่อื่นได้อย่างง่ายนิดเดียวเลยค่ะ ใช้สำหรับงานฝ้าก็ถูกใจ ใช้สำหรับงานผนังก็สวยเนี้ยบ ถูกใจแน่นอนค่ะ ถ้าใครนะคะที่กำลังมองหาสินค้าดีๆ ที่สวย ทนทานและคุ้มค่า สามารถเปลี่ยนและติดตั้งง่าย ม้าเหล็กของเราตอบโจทย์แน่ค่ะ ลอนฝ้า 85/15 ของม้าเหล็กค่ะ ม้าเหล็ก เรื่องไม่เล็กของเหล็กที่เราใส่ใจ